ก็โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมอย่างยิ่งเลยนะ วันนี้เราก็อยู่ในช่อง bxy ซึ่งในวันนี้เราก็อยู่ใน Roblox Map Toilet Tower Defense นะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่ในกันที่ EP 2 แล้ว ซึ่งคอนเทนต์ในวันนี้เราก็จะทำเป็นแบบ toxic แบกทั้งเกมจะเป็นยังไงนะ ไปดู พอเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็มีให้เลือกโหมดนะ ทีแรกผมจะเลือกโหมดยากสุดเลย แต่ผมไปเลือก hard นะฮะตอนนี้ ผมก็เลยวางตัวเริ่มต้นเป็น Camera Woman ไปก่อน 200 นะ เซตตามนี้ข้างล่างก็มีนะฮะ ซึ่ง วาง Camera Woman เสร็จปุ๊บวางอะไรเงี้ย แล้วเราก็รอตังจนถึงแบบ เขาเรียกว่า Large Camera Laser นะ วางลงไป ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเร่งให้ เดี๋ยวช็อตไหนเดี๋ยวมาพากให้อีกที ส่วนอันนี้ก็มีการวาง Santa TV Man ลงไปนะ เพื่อจะได้มีตังไปอัปเกรดตัวอื่นๆ อีกมากมายที่เราจะวางนะฮะ ซึ่งใน challenge นี้เราจะวางแค่ toxic แค่ตัวเดียวนะฮะ เอ้ยสองตัวสิสองตัวกับ แต่ละเลเซอร์นี่วางเผื่อไว้ก่อนนะ เผื่อมันแบกไม่ไหวนะ คือ ก็เดี๋ยวหลังๆผมจะขายทิ้งอีกทีหนึ่งนะ เพื่อจะให้มันแบกแค่ toxic อะ toxic สองสามตัวนี่แหละ เพราะว่าไอตอนที่ผมเล่นผมวางไปสามตัว <laughs> ที่ช่วงต้นคลิปนะเนี่ย เดี๋ยวหลังๆผมจะขายทิ้งออกนะไอตัวพวกเนี้ย โอเค ก็เล่นไปเรื่อยๆ วางนู่นวางนี่เร็วไปก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จ วางวางไปแล้วก็มีการเร่ง wave อะไรนิดนึงหน่อย skip ก็ skip ตามเดิมนะ
Summer in the hills, those hazy days I do remember we were running still.
อันนี้เป็นการวาง Santa TV Man อีกตัวหนึ่งนะ วางแค่3ตัวนะปกติ เพราะมันวางมากกว่านั้นไม่ได้อยู่แล้ว
Mountains in the way.
ซึ่งตอนนี้เราก็มีการอัปเกรดเล็กๆน้อยๆนะ ก็ให้มันเล่นไปเรื่อยๆผมก็ได้แต่ยืนนิ่งๆให้คุณผู้ชมดู เพราะฉะนั้นเราจะตัดแบบรวดเร็วทันใจ ตอนนี้ทุกคนเราวาง toxic ตัวแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฟรียไปเลย จากนั้น toxic ตัวแรกก็เล่นตาม step ของมันที่เราวางไปนั่นแหละ ก็มาอัปเกรดตังเล็กๆน้อยๆนะ เดี๋ยวตัดไปเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มีการอัปเกรดเล็กๆน้อยๆกับเกี่ยวกับ Santa TV Man นะครับ นี่อัปเกรดนิดๆหน่อยๆนะ เพื่อให้ wave มันเดินต่อไปได้ง่ายขึ้น ระหว่างนี้ก็อัปเกรด toxic ไปพลางๆด้วยนะครับ ดูต่อ โอเค ตอนนี้เราก็นั่งอัพเซนต้ายาวๆเลยนะ ให้เซนต้ามันเพิ่มตังค์เยอะๆเพื่อมาอัปเกรด จากนั้นเราก็ทำการวาง toxic ตัวที่2พร้อมกับอัปเกรด toxic ตัวที่1ไปพลางๆจนตันนะฮะ โอเคทุกคนอย่าลืมด้วยนะว่าเราต้องวางตัวที่แบบตัวกระจอกกระจอกไว้ตัวหนึ่งเอาไว้กันพวกตัว stun หรือตัวระเบิดนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็วางอัปเกรด toxic ตัวที่3นะฮะ อัปเกรดตัวที่1กับตัวที่2ตันแล้วด้วยนะ ตัวที่3ก็ตัน แล้วก็ตัวคริสต์มาสก็ตันนะคุณผู้ชม ตันหมดแล้วนะ แล้วก็ตัวที่มันอยู่ด้านหน้าเราด้วย แล้วก็ทำการขายไอ้นั่นทิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ร้าน Laser Cameraman นะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็สรุปได้ว่าโหมด hard กับ toxic 3ตัวนะครับ ก็ผ่านไปที่เรียบร้อยนะ แถมง่ายด้วย ทุกคนลองไปใช้กันนะฮะ ลองเอาไปเล่นดู สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วย